โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ 417 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 125 หมู่ 3 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เรียกว่าโคกลอย ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา โดยรับเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้บริการทางการศึกษาแบบอยู่ประจำและไปกลับตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แก่เด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา 10 ประเภท ได้แก่ 1. เด็กถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็ก 2. เด็กเร่ร่อน 3. เด็กที่อยู่ในธุรกิจทางเพศหรือโสเภณีเด็ก 4. เด็กที่ถูกทอดทิ้ง กำพร้า 5. เด็กที่ถูกทำร้ายร่างกาย ทารุณ 6. เด็กยากจนมากเป็นพิเศษ 7. เด็กในชนกลุ่มน้อย 8. เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับสารเสพติด 9. เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์หรือโรคติดต่อร้ายแรงที่สังคมรังเกียจ 10. เด็กในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเรียนร่วม มีเขตพื้นที่บริการ 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 และเขต 3 เปิดสอนทั้งวิชาสามัญและปวช สาขาช่างเชื่อม อาหารและโภชนาการ และสาขาเกษตรกรรม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ก้าวสู่โลกยุคใหม่ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี มีวิถีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน 1. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ และทักษะจำเป็นเท่าทันการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน 3. พัฒนาระบบการบริหารจัดการยุคใหม่ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สถานประกอบการและหน่วยงานอื่น 4. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรทักษะการดำรงชีวิต และหลักสูตรอาชีพท้องถิ่น เพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ในการจัดการศึกษาก้าวทันต่อโลกยุคใหม่ 6. พัฒนาสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ให้มีคุณภาพและประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน 7. สืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการพระราชดำริ และศาสตร์พระราชา คณะผู้บริหารโรงเรียนประกอบด้วย นางสาวปนัดดาจันทวงศ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางพรหมพัฒสรพนาดร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาววันดีสังสม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายอำนาจกองทุ่งมน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายปรเมศบุปผาวัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ตามมาตรฐาน 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดบรรยากาศโรงเรียนให้สะอาด มีบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพ.ศ. 2564 ปีที่ 5 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนที่ดำเนินการตามโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ระดับดีเด่น เป็นชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ระดับต้นแบบ และเป็นสถานศึกษาที่มีผลการประเมินชุมชน ระดับคุณธรรมต้นแบบจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนากิจกรรมด้านคุณธรรม และมีการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนากิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ประการ คือ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และความซื่อสัตย์สุจริต โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสารข้อมูลด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน กับกลุ่มเครือข่ายนครนางรอง สหวิทยาเขตนางรอง และองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ จนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลด้านคุณธรรมจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ได้แก่ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเป็นชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรระดับต้นแบบ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมทักษะชีวิตระดับยอดเยี่ยม รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวปนัดดาจันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณธรรม RPG 51 โมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานพร้อมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจความโปร่งใสเป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้เสีย ได้แก่ ครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน รวมถึงมีการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เผยแพร่ต่อสาธารณชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการคลองตน คลองคน และคลองงาน ได้รับการยกย่องมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพ.ศ.
2564 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน และเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางพรหมพัฒสรพนาดร รองผู้อำนวยการ ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านวิชาการ ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ได้ผ่านการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทและผ่านการอบรมครูวิทยากร ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูอำเภอนางรอง ประจำปีพ.ศ. 2565 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม 10,000 ครุชนคนคุณธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 นางสาววันดีสังโสม รองผู้อำนวยการได้รับรางวัลระดับดีมาก 10,000 ครุชนคนคุณธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพทมีการออกแบบการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จัดการเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดเนื้อหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน มีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ และมีการวัดประเมินผลด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีความรู้ความสามารถในการเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ในระดับสถานศึกษาและระดับจังหวัดได้แก่ การเป็นวิทยากรอบรม การบรรยายธรรม โครงการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัดจากวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์และเป็นวิทยากรอบรมในการสอบธรรมสนามหลวง ประจำปีพ.ศ.
2564 ทำชั้นตรี โท เอก จากคณะสงฆ์อำเภอนางรองของนายพุทธิชน ทิพยศิลป์ นางชำนาญเขื่อนคำ นางสุพางอนันต์ นายจำเริญอนันต์ นายวัฒนชัยไพพนาคีรีเลิศ นางสาวสุพรรษานินนันท์ มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และกับหน่วยงานภายนอก องค์กรศาสนา มีการเผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และเป็นแบบอย่างที่ดี จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ได้แก่ ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์จำนวน 5 รางวัล ได้แก่ 1. นางสุพางอนันต์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ด้านวิชาการ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม 2. นางสาววิไลวรรณชัยสมคุณ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการครูผู้สอนยอดเยี่ยม 3. นางสาวนพเก้าขุนนามวงศ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ด้านวิชาการครูผู้สอนยอดเยี่ยม 4. นายจักรพันธ์เพ็งประโคน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการครูผู้สอนยอดเยี่ยม 4. นางสาวสุพรรษามังคลาดได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลครูดีต้นแบบสังคมไทยดีเด่นจำนวน 4 รางวัล 1. นางสาวสุพรรษามังคลาด 2. นางสาวนพเก้าขุนนามวงศ์ 3. นายชาตรีทุมมาไวยและ 4. นายวัฒนชัยไพพนาคีรีเลิศได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขจำนวน 8 คน นางสาวรุ่งทิวาจันทาภูลได้รับโล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขได้รับรางวัล 10,000 ครูชนคนคุณธรรมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 จำนวน 11 รางวัล ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 9 รางวัล ผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลครูดีศรีสพมประจำปีพ.ศ. 2564 จำนวน 10 คน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสวทและสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้พร้อมทั้งเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆอาทิเอกสารแผ่นพับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์เป็นต้นนักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย และมีความซื่อสัตย์สุจริต กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โดยจัดตั้งชุมนุมและชมรมตามความสนใจ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนางรอง หมู่บ้านหนองเสม็ด และการออกให้ความรู้ด้านอาชีพแก่ชุมชน เป็นต้น และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ดังเกียรติบัตรและรางวัลที่เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รางวัลระดับชาติ 1. นายธีรพลบุตรงาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการประกวดมารยาทไทยระดับชาติครั้งที่ 4 ระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ประจำปีพ.ศ. 2564 รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รางวัลระดับภาคจำนวน 6 รางวัล ได้แก่ 1. ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบคัดเลือกเข้าร่วมโครงการประกวดคลิปวิดีโอต้นกล้าแห่งแผ่นดิน ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายน พ.ศ. 2565 2. เด็กหญิงนาตาชา อิเวอร์เซนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ช่วงชั้นที่ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดบรรยายธรรมระดับภาค คณะสงฆ์ภาค 11 ประจำปีการศึกษา 2565 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 รายการชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 3 รางวัล 4. ได้รับการสนับสนุนทุน 5,000 บาท และ 10,000 บาท ในการจัดทำโครงงานด้านคอมพิวเตอร์ จากสวทช.จำนวน 2 โครงงาน รางวัลระดับจังหวัดจำนวน 6 รางวัล ได้แก่ 1. เด็กชายวราชัย ฉายแสง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันเกมซูโดกุสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท พร้อมเกียรติบัตร 2. เด็กหญิงวริศลาปิ่นสันเทีย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพ.ศ.
2564 3. เด็กหญิงแก้วกัญญานุตพงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพ.ศ. 2564 4. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดภาพยนตร์สั้น ภายใต้แนวความคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จากสพม.บุรีรัมย์ 5. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดภาพยนตร์สั้น ภายใต้แนวความคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จากสพม.บุรีรัมย์ 6. เด็กหญิงพรพิมลลูกแก้ว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรม ประจำปีพ.ศ. 2565 จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ บ่มเพาะคนดีสู่สังคม ด้วยการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกับเด็กปกติทั่วไป ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ออกไปสู่สังคมอย่างภาคภูมิใจ และร่วมเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป